คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ เสียงแห่งความคิดถึงจากคนไกลที่ยังคงอยู่ในใจคุณ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ไม่รู้เคยมีประเด็นอะไรกันหรือเปล่านะคะ เอ่อ ถ้ามีประเด็นอะไรกันที่อยู่ตอนในใจตอนเนี้ย เหมือนเขารู้สึกว่าเขาแบกรับไม่ไหวละนะคะ ถ้าไม่ได้คุย ไม่ได้เคลียร์คุณเนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่ามัน มันแน่น มันอยากจะแบบปลดปล่อย อาจจะเป็นการที่แบบอยากพูดนะคะ อยากเคลียร์กับคุณเนาะ แล้วก็เหมือนแบบ คือเขา เขายังลืมเรื่องของคุณไม่ได้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านที่อาจจะเคยมีมุมน่ารักต่อกัน หรืออาจจะมีมุมที่ไม่ดีต่อใจนะคะ คือยัง ยังลืมภาพในวันนั้นไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเขาเคยทำไม่น่ารักกับคุณเนี่ยค่ะ นะคะ ภาพในอดีตที่เขาเคยทำให้กับคุณเนี่ย เขายังไม่ลืมเลือนนะ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบ ยิ่งนึกถึง ก็ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมวันนั้น ฉันถึงทำอย่างนั้นกับเธอ แล้วก็ช่วงนี้เหมือนเขามีเรื่องที่แบบแบกรับเยอะค่ะ ภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบต่างๆ เหมือนแบบเหนื่อย อยากจะทิ้งไปให้หมด ไม่อยากจะเอาอะไรแล้วเหมือนกันนะคะ อืม ถ้าตอนนี้เขาเหนื่อยเหมือนเขาต้องการกำลังใจจากคุณด้วยนะคะ I feel you slipping from my grasp and my memory เขารู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะกำลังจะเลือนหายไปจากเขาทุกทีทุกทีเนาะ ไม่รู้นะคะ การสื่อสารที่มันลดลง หรือบางคนก็ไม่ได้สื่อสารแล้วนะคะ มีคนเฉาอยู่ในนี้ คุณอาจจะเคยเป็นความสดใสในชีวิตเขา เป็นความสวยงามนะคะ เป็นเหมือนดอกไม้ในหัวใจเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยค่ะ เหมือนเขารู้สึกเฉาๆอะ อือ นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยปล่อยให้คุณเฉามาก่อนค่ะ เขาไม่ได้ดูแลความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้รดน้ำ พรวนดินใส่ปุ๋ย คุ้นชินกับการมีคุณแต่ไม่ทนุถนอมเนาะนะคะ คนไกลที่ว่าเนี่ย อาจจะไกลด้วยระยะทาง หรือความรู้สึกก็ได้นะคะ I still have so many pictures of us, even some that you never seen. เขาบอกว่าเขายังมีรูปของคุณ เยอะมากๆ แม้กระทั่งบางรูปที่คุณอาจจะไม่เคยเห็น เขาจะเซฟรูปคุณไว้ หรือคุณกับเขาอาจจะเคยถ่ายร่วมกัน หรือคุณกับเขาเคยไปไหนด้วยกัน แล้วเขาอาจจะแบบแอบถ่ายรูปคุณ หรือถ้าไม่ได้ไปไหนก็อาจจะแบบดูรูปคุณตามโซเชียลมีเดีย เห็นแล้วชอบก็เลยเซฟไว้ หรือรูปที่คุณเคยส่งให้เขา เขายังเก็บไว้ค่ะ เขาอยากรู้จัง ในความที่ตอนนี้การสื่อสารที่มันลดลง บางคนอาจจะไม่เหลือแม้กระทั่งการสื่อสารใดๆ คุณสบายดีไหม บางคนช่วงนี้คุณอาจจะทำงานหนักด้วยเนาะ เขาอยากรู้ค่ะว่าคุณน่ะพักผ่อนเพียงพอแล้วหรือเปล่านะคะ บางคนช่วงนี้เขาอาจจะทำงานหนัก หมายถึงเขา แล้วไม่ค่อยได้พักผ่อน เหมือนเขาอยากจะมาใช้ช่วงเวลาพักผ่อนนะคะ ผ่อนคลายสบายใจกับคุณ แล้วก็เหมือนเขาอยากจะแบบปลดปล่อย ถ้าเกิดคุณกับเขาอะค่ะ ยังมีเรื่องค้างใจกันอยู่เนาะนะคะ เพราะว่าอะไร บางครั้งเนี่ยเขาเก็บไปคิดถึงในยามค่ำคืนนะคะ จนนอนไม่หลับ คือระหว่างวันเขาอาจจะมีเรื่องยุ่งๆ ภาระหน้าที่ การงานนู่นนี่นั่น แต่พอตกดึกจะเข้านอนนะคะ อาจจะนอนไม่หลับเพราะว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณโดยเฉพาะยิ่ง ตอนที่อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเนี่ย หรือมี issues กันเนี่ยค่ะ มันยังคงวนเวียนนะคะ สิ่งที่ทำจะทำให้ เอ่อ สิ่งที่จะทำให้เขาเบาลงได้ก็คือ การที่คุณกับเขาต้องมีบทสนทนากันนะคะ ในเรื่องนี้เพื่อที่จะคุยหรือเคลียร์อะไรเงี้ย I'm trying to think of what I want to say to you กำลังคิดอยู่ค่ะ ว่าจะหาคำพูดใดดีที่จะเอ่ยกับคุณ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ อาจจะเป็นคำขอโทษ คำอธิบาย ในสิ่งที่คุณอาจจะที่เขาไม่เคยพูดให้คุณได้รับรู้ รับฟังแล้วคุณก็ไม่เข้าใจเนาะ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร อยากกินคุณจัง wanna eat you มีสิบแปดเล็กๆนะคะ บางคนอาจจะเคยมีช่วงอารมณ์เสน่หาเนาะ แล้วก็เคยสัมผัสกัน มันมีการหวนคิดถึงวันวานเหล่านั้น อืม มีการอยากกินด้วยล่ะ ช่วงนี้ชีวิตเขาวุ่นวายจังเลยอะ อาจจะงานยุ่งปัญหารายล้อม รอบตัว นะคะ อยากจะมาขอกำลังใจจากคุณนะคะ หรือแบบพลังงานดีๆจากคุณที่ทำให้เขาอ่ะ เออ มีแรงขับเคลื่อนในการฝ่าฟัน เรื่องราวยุ่งยากเหล่านั้นในชีวิตน่ะ อีกในหนึ่งเขารู้ค่ะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยุ่งยาก mess up จนกระทั่งพังทลายด้วยบางเคส เออ นะคะ I secretly admire you มีแอบมองคุณอย่างลึกลับซับซ้อนไม่ให้คุณเห็น แอบมองแล้วก็แอบชื่นชมอยู่ในที่ไกลๆ เวลาที่เขาได้มองคุณนะคะ เอ่อ คนไกลที่คุณยังคงคิดถึงเนี่ย ที่ยังอยู่ในใจคุณเนี่ย เวลาที่เขาได้มองคุณ ถ้าช่วงเนี้ยคุณขับเคลื่อนชีวิตไปในทิศทางที่มีความสุขนะคะ บางคนก็มีชีวิตที่ดีขึ้น บางคนก็ดูมีความสุขขึ้นนะ เหมือนเขาได้รับพลังงานดีๆ ได้รับแรงบันดาลใจดีๆ หรือแบบคุณเหมือนเป็นแสงสว่างอะให้กับเขาด้วยนะคะ อีกในหนึ่ง ถ้าแต่ก่อนเนาะ คุณเป็นกำลังใจ เป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่นนะคะ เขาอยากจะมาใกล้ได้สัมผัสความอบอุ่นจากคุณอีกครั้ง ยิ่งคิดถึงตอนที่ทำอะไรไว้ไม่น่ารักกับคุณเนี่ยค่ะ เขาก็ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่น่าเลย ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ เออ แล้วถ้าเกิดคุณ แบบถ้าเกิดเขาเข้ามา แล้วคุณแบบมองเขาอย่างไม่เห็นคุณค่าแล้วเนี่ย เขาคงรู้สึก fail มากๆแน่เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยมีความเย่อหยิ่งทะนงตน การยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ แล้วก็ไม่ง้อหรือไม่เข้ามาหาใครง่ายๆด้วย แต่ในการที่เขาทำอะไรไม่น่ารักเนี่ย ยิ่งมองแล้วก็ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วก็รู้ว่าถ้าจะเข้ามาหาคุณ หรือมาขอโอกาส แล้วคุณไม่ให้โอกาส เขาคงรู้สึก fail รู้สึกแย่มากๆ อีกในหนึ่ง ช่วงนี้ไม่รู้ในสถานการณ์บางอย่างที่เขากำลังเจอเนี่ย มันเขาถูกปฏิบัติอย่างไม่เห็นคุณค่าหรือเปล่า เออ อาจจะเป็นในที่ทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้รับการชื่นชม คือเขาอะ ถ้าเกิดเขาเคยทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้รับการชื่นชม ทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวเล็กนิดเดียวอะค่ะ เหมือน เหมือนเขาได้รับผลตรงเนี้ยกลับไปสู่ที่เขาอาจจะเป็นในรูปแบบของที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเขาบังเอิญไปดีลกับคนใหม่ๆเนาะ ที่แบบว่าพยายามที่จะหาใครมาแทนที่คุณน่ะ อ่า นะคะ ลึกๆเขายังแอบเชื่อ ไม่รู้เอาอะไรมาเชื่อค่ะ ว่าคุณน่าจะยังคิดถึงเขาบ้าง แต่เขาก็รู้ค่ะว่าคุณคงไม่ได้แบบจะเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วใช่ไหมอะ อืม หรืออีกนัยหนึ่ง แต่ก่อนคุณอาจจะเคยมี เอ่อ คำแนะนำดีๆ หรือคำตักเตือนดีๆก็ได้ค่ะ อะไรให้กับเขา แต่เขาแบบเพิกเฉย เมินเฉย ไม่เคยฟัง ไม่เคยเชื่อคุณ ไม่เคยรับฟังเลย แต่ตอนนี้เขา เขารู้แล้วว่าสิ่งที่คุณพูดน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น เออ แต่เขาอาจจะแบบด้วยความเย่อหยิ่งอะคิดว่าฉันจัดการได้ ไม่ต้องมาสอน ไม่ต้องมาบอกอะไรเงี้ย อืม When I'm with you, I don't wanna have any clothes on my body. เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณอะค่ะ เหมือนไม่อยากจะมีเสื้อผ้า หรืออยากจะประหยัดเสื้อผ้าจัง ทำอะไรหรอ <laughs> แต่ตอนนี้เขาอาจจะดูนิ่งเนาะ ไม่หือไม่อือ ไม่แยแส ไม่รู้สึกรู้สาอะไร ไม่มีหัวใจ หน้าตึงๆราวกับฉีดมา แต่จะบอกว่าภายใต้ความนิ่ง ไม่หือไม่อือ หน้าตึงราวกับฉีดมาเนี่ยค่ะ จริงๆแบบเวลาที่ได้มองคุณเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกหวั่นไหวนะ เออ น่าจะมองแหละ ผ่านโซเชียลมีเดีย I'm always here. All I have to do, all you have to do is reach out to my spirit and I will reach back ประมาณว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขามองคุณอยู่นะคะ การที่คุณแบบเป็นความสดใสร่าเริงหรือเต็มไปด้วยพลังงานดีๆเหล่านั้นน่ะ เหมือนทำให้เขาได้รับพลังงานดีๆไปด้วยค่ะ แล้วรู้สึกเหมือนมันมีความเข้มแข็งในใจอะนะคะ เออ แล้วบอกว่าแบบประมาณว่าแบบเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมหรือเข้มแข็งมากพอหรือกล้ามากพอหรือมี มีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะเข้ามา เออ ไม่รู้เมื่อไหร่นะ <laughs> Just a cup of coffee in every morning with you can make my day. แค่ได้ตื่นตอนเช้านะคะ มาจิบกาแฟยามเช้ากับคุณน่ะ ขอแค่เป็นคุณนะคะ แค่นี้ก็เป็นวันธรรมดาที่แสนจะพิเศษแล้ว ใครในนี้ชอบดื่มกาแฟหรือเคยไปคาเฟ่ด้วยกันไปทานกาไปดื่มกาแฟด้วยกันไปเอ่อไปใช้เวลาชิลๆด้วยกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะอยากใช้เวลากับคุณ อยากชวนคุณไปคาเฟ่หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้นะคะว่านี่เป็นเรื่องราวของใครเนาะนะคะ เป็นแรนดอม หากใช่ดีต่อใจรับไป ไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจเป็นสตอรี่ตัวเองเรื่องราวของตัวเอง ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ